สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูทรัสมีพลัสคลินิกกายภาพที่ตั้งอยู่ at U Park บางนากันนะคะ คลินิกของเราให้บริการคนที่มีอาการทางระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ รวมไปถึงระบบประสาท เช่น อัมพฤกษ์อัมพาตด้วยนะคะ โดยใช้เครื่องมือในการรักษา เช่น เครื่อง PMS ที่สามารถกระตุ้นเส้นประสาทส่วนปลายได้โดยตรง ลดอาการปวดและชา กระตุ้นกำลังกล้ามเนื้อ เครื่องอัลตราซาวด์เป็นคลื่นเหนือเสียง เพื่อลดอาการปวด คลายกล้ามเนื้อชั้นลึก และเพิ่มการไหลเวียนเลือดได้ค่ะ ลำแสงเลเซอร์ที่ช่วยกระตุ้นเซลล์กล้ามเนื้อให้เกิดการซ่อมแซม และลดการอักเสบ การดึงคอดึงหลัง เพื่อช่วยเพิ่มช่องว่างระหว่างข้อต่อ ลดการกดทับเส้นประสาทและกระดูกสันหลัง สำหรับผู้ที่มีภาวะกระดูกสันหลังเสื่อมหรือหมอนรองกระดูกปลิ้น การประคบอุ่นประคบเย็น และหัตถการทางมือต่างๆ ที่เหมาะสมสำหรับอาการคนไข้ หากต้องการปรึกษาเพิ่มเติม ทรัสมีและทรัสมีพลัสยินดีให้คำปรึกษาค่ะ